สวัสดีครับ พบกับชิดปากแปรนะครับผม ย่างตากฝนจนหัวเปียกนะครับผมเนาะ ก็ตอนนี้เราก็มาฮอดบ้านน้องแสงนะครับ ฝนก็ตกปรอยๆ เอ้ย ดอกไม้ต้นนี้สวยปะ ดอกไม้ พ่อเอามาปลูกไว้ ฝนตกครับผม ตอนนี้น้ำก็ไหลทางนะครับผม น้ำก็ไหลตามทางนะครับผม โอ้ นาก็สามเขาอยู่เรื่อยเนาะผมเนาะ ดำนา โอ้ เพิ่นดำเอานะครับ หญ้ามันเยอะครับผม ก็เลยได้ดำเอานะครับผม หญ้าหลายนะครับ ครับผมก็มีพี่ชายมาช่วยดูแลให้พ่อกับแม่นะครับผมเนาะ เรื่องหญ้าเรื่องยุง อันนี้รถเข้าไม่ได้นะครับผม ก็เลยต้องจอดไว้บ้านพ่อกับบ้านแม่นะครับผม นะครับ รถผมเข้ามาบ่ได้นะ มันเข้าหน้าบ้านไม่ได้นะครับผมเนาะ เพราะว่าน่าจะเป็นแบบว่าพ่อเอาอะไรมากั้นไว้นะครับ กลัวน้ำมันไหล คือน้ำมันจะมาทั้งสามสายนะครับ มาจากตรงนี้แล้วก็เนี่ยตรงเนี้ย คือน้ำมันจะไหลมาทางนี้ทั้งหมด ทีนี้น้ำมันจะแรง นี่ครับ พ่อเอา <laughs> อันนี้มากั้นไว้เนี่ย ดูดิ เนี่ยคือถ้าฝนตกแรงๆเนี่ยมันไหลเข้าเลยนะเนี่ย เห็นไหม โอ้ ไหลเข้าเฮือนข่อย ผมซื้อดินมา ผมบอกให้เพื่อนเอาหินมาเทไว้ตรงนี้ มันเอาไปเทไว้ตรงโน้น โอ้ย ข่อยละอุกอังเอานำหมู่ข่อย ดูทีเนี้ย น้ำมันไหลเข้าดูดิ โน่นน่ะ ทะลุหมดเลย โอ้ย ทะลุทะลวงเลย น้ำมันไหลเข้าดูดิ บอกให้เอามาเทหน้าบ้าน ไอ้ตรงปากทางเข้ามันมาเทตรงนี้อีก โอ้ย ยากนำคนละบัดนี้ ดูดิ น้ำมันเซาะออกไปหมดเลย เนี่ย ดินตรงเนี้ย น้ำเซาะออกไปหมดเลย นะครับผม ตอนนี้ก็มาถึงบ้านแล้วนะครับ โอ้ย บอกให้เทหน้าบ้าน เทหน้าบ้าน มันก็หน้าบ้านอีหลี หน้าบ้านมันก็บ่เทลงสาหรอกปะ <laughs> โอ้ นะครับ ก็นี่นะครับผม บรรยากาศท้องไฮ่ท้องนานะครับ พอถึงท้องไฮ่ท้องนาแล้ว มาถึงบ้านแล้วครับผม บรรยากาศดีครับ ว้าย ไอ้หลง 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 ไอ้หลงมานอนเฝ้านี่เอง ก็นึกว่าหมาตัวไหนมันนอนที่บนบ้าน ไอ้หลงมันมานอนเฝ้าให้นะครับ มานอนเฝ้าบ้านให้นะ นี่ครับผม อันนี้ก็จะเป็นกล้วยไม้ ต้นไม้นะครับผม มาฮอดบ้านข่อยแล้วครับผม ชิดมาถึงบ้านแล้วนะครับ เฮือนซาน โอ้ มาถึงแล้วครับ โอ้ มาถึงบ้านแล้วนะครับผมก็นี่ครับบรรยากาศท้องไร่ท้องนาบรรยากาศทุ่งไร่ท้องนา บรรยากาศดีคักคัก ดีคักคักดีคักคักโอ้แม่งมี ปาดโถ มาอยู่อย่างนี้ แมงวีแมงวัน มันมาจับอะไรตรงนี้ เดี๋ยวเจอใบก้อนนะคะ คนดี ใบก้อนอันนี้โดนแน่ๆโอ้ฝนตกฝนตก เข้าบ้านกัน เข้าเฮือนเข้าซ่านกัน เราต้องดูสภาพบ้านก่อนนะ ว่าด้านในเป็นยังไงแต่ว่าช่วงนี้คุณพ่อก็จะมาดูแลให้นะครับ คุณพ่อเขาจะมาดูแลบ้านให้นะ เดี๋ยวไปดูสภาพโอ้ ในบ้านคอย โอ้เก็บของไว้มิดจีรี โอ้นี่ครับผม ก็ตอนไปเราก็ได้พับของพับอะไรไว้นะครับเนาะ นี่ครับ เก็บ ก็ นี่ก็เป็น นะไม่มีคนอยู่ก็จะอยู่แบบนี้แหละ นะครับคืนนี้เราก็จะนอนที่นี่นะครับผม เนาะ ออกไปดูบรรยากาศข้างนอกดีกว่า อันนี้ก็ต้องขอบคุณนะครับ คุณพ่อใหญ่ทนนะครับผมพ่อใหญ่ทนก็จะมาดูแลบ้านให้ตลอด นะครับ เอ๊ะมื้อแลงกินข้าวยังเราบัดนี้คอย มาม่าคอยบ่มี เอา คอยลืมซื้อมาม่า มื้อแลงสิบ่ได้ไปซื้อมาม่าประมาณ นะครับ ก็เนาะ นี่ครับ บรรยากาศหลังบ้าน ที่ฝนตก ไหลลงที่หน้าต่าง เธอคิดถึงฉันบ้าง ไหมเนาะเธอ เมื่อวันอันนี้ก็จะมองเห็นบ้านคุณพ่อคุณแม่นะครับโน่นครับผม เมื่อวันจันทร์ที่แล้ว สองเราจึงได้ อันนี้คือดำใหม่นะดำหน้าใหม่ได้หมองนี่หญ้ามันขึ้นหลายปีไส้มาไถหน้าขาดหน้าใหม่แล้วก็ดำใหม่นะครับผม เนาะ ทำบ่แล้วนะครับอันนี้จะเป็นพี่ชายนะครับผมเป็นพี่ชายเขาทำอ่ะ นะครับผมก็ นี่ครับ หน้านะครับเนาะ โอ้บรรยากาศดีมากครับผมตอนนี้ก็ได้มาถึงบ้านไปแล้ว นะครับก็เปิดประตูไว้นิดนึงนะครับระบายอากาศเพราะว่ามันไม่มีคนอยู่ก็มันก็จะเป็นแบบ กลิ่นมันสิกลิ่นอับครับผม กลิ่นเหม็นอับแล้วก็เปิดประตูสักนิดนึง อ๋อ ไม่เปิดม่านดีกว่านะครับผม นี่ครับฝนตกนะครับฝนตกโอ้บรรยากาศดีขนาดนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ ฝนตกบรรยากาศดีนะครับผม นะครับ <coughs> ครับผมเนาะนั่งฟังเสียงฝนโอ้ย นะครับผม สุขไหนผม สุขไหนเล่าเท่ามาอยู่บ้านนะครับ <laughs> ครับผมก็นะครับก็ได้มีความสุขก็ได้เห็นได้รอยยิ้มของเมยอยนะครับรอยยิ้มของพญาทนนะครับผม ส่วนงานการต่างๆนะครับก็ให้ค่อยว่าค่อยเฮ็ดค่อยทำกันนะครับค่อยเฮ็ดค่อยทำไปเรื่อยๆ นะครับผม นะ ก็ตอนนี้ก็ได้มาถึงบ้านแล้วมานอนฟังเสียงฝนเบิ่งบรรยากาศอันนี้ถ้าเดี๋ยวจะให้ดูมุมมองเดียวกันกับผมนะนี่ครับผมโอ้ยพวกเจ้าเบิ่งดู บรรยากาศดีขนาด ฝนตกเป็นแต่นอนเว้นแน่เนาะ นอนเว้นเนาะพวกเจ้าจะว่าบ่ นี่ครับบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนฝนตกเอา ฝนตกนะครับ ครับ เนาะ บรรยากาศดีครับครับผมฝนปรอยๆนะครับผม เบิ่งต้นมะพร้าวเอา ต้นมะพร้าวคือมีออกลูกเป็นหลอดไฟ บรรยากาศดีครับ สุดยอดมากครับผมขอบอกว่าบ้านค่อยนี้สุดยอดมาก บรรยากาศดี นะครับ เอาเนี่ย แค่นี้ก็สุขใจ นะครับผม โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับผมสวัสดีครับ